สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ What a Healthy Day Podcast ที่จะนำสาระสุขภาพดีทั้งกายและใจกับป่านเช่นเคยค่ะ สำหรับ Podcast นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสารอาหารอยู่ค่ะ คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องสารอาหารกลุ่มให้พลังงานนะคะ ที่ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันนะคะ มีประโยชน์ แล้วก็กินเยอะไปก็อาจจะเป็นโทษได้นะคะ เราก็เลยชวนเพื่อนๆเนาะมาลองคำนวณปริมาณพลังงานที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันเนาะ แล้วก็เปรียบเทียบกับอาหารที่เรากินเข้าไป เราก็จะรู้ว่าเราได้รับพลังงานเพียงพอหรือไม่นะคะ หรือว่าขาดหรือเกินนะคะ ใน Podcast นี้ค่ะ ป่านชวนเพื่อนๆมาคุยต่อนะคะ กับสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานค่ะ ถึงเขาไม่ให้พลังงานนะคะ หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือรักษาความสมดุลของร่างกายค่ะ ได้แก่วิตามิน เกลือแร่แล้วก็น้ำค่ะ วิตามินนะคะ จะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ คือวิตามินที่ละลายในไขมัน กับวิตามินที่ละลายในน้ำนะคะ วิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ย ก็คือวิตามิน A D E K นะคะ วิตามิน A เนี่ยเป็น รู้กันอยู่แล้วเนาะ ช่วยบำรุงสายตา แต่นอกจากนั้นแล้วนะ ถ้าใครเป็นสายแบบว่ารักษาสิวก็จะรู้กันดีว่าวิตามิน A เนี่ยก็คือจะช่วยด้วยนะคะ ให้ผิวพรรณแบบว่าเปล่งปลั่งสดใสเนาะ ช่วยรักษาสิวได้ด้วยนะคะ ถ้าเราขาดเนี่ยก็จะเป็น โรคตาบอดกลางคืน คือเหมือนถึงว่าตอนกลางคืนเราจะมองเห็นไม่ชัดประมาณนี้ แล้วก็ตาพร่ามัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนาะใน1วันเนี่ยเราควรจะกิน วิตามิน A ให้ได้ประมาณนะ มะเขือเทศ5ลูก หรือผักกาดขาว2หัว ก็คือเราจะได้รับวิตามิน A เพียงพอ แต่อย่าตกใจนะคะ มันยังอยู่ในสารอาหาร ยังอยู่ในอาหารอื่นๆมากมาย แต่เดี๋ยวเราค่อยไปขยายความต่อใน Podcast ถัดๆไปแล้วกันเนาะ วิตามิน D ค่ะ วิตามิน D นะคะ เป็นตัวที่ควบคุมปริมาณแคลเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสในเลือดนะคะ คือถ้าขาดเข้าไปเนี่ยจะเป็นโรคกระดูกพรุนได้เนาะ เพราะร่างกายเนี่ยไม่มีวิตามินดีสำหรับดูดซึมแคลเซียม แต่เราก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่า ร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ได้เมื่อเราโดนแดดนะคะ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องออกไปโดนแดดตอนเช้าบ้างนะคะ ย้ำว่าแดดอ่อนๆยามเช้านะคะ คือสักแบบเช้าๆเลยประมาณ 7 โมง 8 โมง ก็อย่าให้เกินแบบว่าไปสายๆมันจะได้รังสีเนาะ มันก็จะเป็นโทษต่อผิวหนังเราได้นะคะ นอกจากนั้นแล้ว รับประทานปลาที่มีไขมันสูง หรือว่าไข่ไก่โดยเฉพาะตัวส่วนไข่แดงเนี่ย ก็จะได้รับเช่นกันนะคะ คือสรุปง่ายๆว่าบ้านเราเนี่ยมีโอกาสขาดวิตามินดีน้อย เนื่องจากว่าเราโดนมีแดดเยอะนะ ต่อไปค่ะ วิตามิน E นะคะ วิตามิน E เนี่ยเราจะเห็นในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่อนข้างเยอะนะคะ เขาก็จะทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยวิตามิน E เนี่ยเขาจะช่วยเรื่อง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ หรือป้องกันการเกิดลิ่มเลือด การที่แบบว่ามันมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดตรงนี้ก็ช่วยได้ โรคสมองเสื่อมด้วยนะคะ แต่นี่หาง่าย วิตามิน E เนี่ยจะอยู่ในน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชซึ่งก็ได้แก่น้ำมันรำข้าวนะคะ หรือน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมัน ดอกทานตะวันนะคะ น้ำมันข้าวโพดประมาณนี้นะคะ โอกาสขาดก็น้อยนะ ถ้าเราเลือกน้ำมันที่ถูกต้องเนาะในการประกอบอาหารค่ะ ต่อไปนะคะ วิตามิน K วิตามิน K เนี่ย ป้องกันเลือดออกง่ายค่ะ ป้องกัน เลือดแข็งตัวนะคะ แล้วก็ช่วยกระดูกให้แข็งแรงนะคะ ตัวนี้ก็ง่ายเพราะว่าเราจะเจอในผักใบเขียวนะคะ เพื่อนก็อย่าละเลยเนาะที่เราจะแบบกิน ผักใบเขียวเนาะใบใหญ่ๆเลยนะ <laughs> นะคะ ก็คืออย่างเช่นแบบกะหล่ำปีผักกาดหอมอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิตามินกลุ่มที่ละลายน้ำค่ะ วิตามินกลุ่มละลายน้ำก็จะมีวิตามิน B นะคะ แล้วก็วิตามิน C วิตามิน B เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มวิตามิน B แล้วกันเนาะ หลายๆคนจะชอบทานเป็นวิตามิน B รวมเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะคะ วิตามิน B มันไล่มาตั้งแต่แบบวิตามิน B1 B3 วิตามิน B1 B2 ขอโทษ B5 B6 B7 B9 B12 คือ ถ้าหลักๆแล้วเนี่ยวิตามิน B จะช่วยในการระบบเผาผลาญระบบเมตาบอลิซึมนะคะ เผาผลาญโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะ แต่ก่อนก็จะมีเด่นๆนะคะ บางตัวเช่น ถ้าเราอยากได้เรื่องบำรุงประสาทและสมองนะคะ ก็จะมีในวิตามิน B1 B6 B12 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวก เกี่ยวกับ สร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ย ก็จะเป็นวิตามิน B6 วิตามิน B9 นะคะ B12 ใครที่เน้นเรื่องบำรุงผมเล็บ อันนี้ก็จะเป็นวิตามิน B7 นะคะ หรือที่เรียกว่าไบโอตินนะคะ ซึ่งวิตามิน B เนี่ย เขาก็จะอยู่ในทั้งเนื้อสัตว์นะ ในข้าว แล้วก็พืชผักผลไม้ แต่ว่าถ้าข้าวเนี่ย เราเน้นไปทางขัดสีน้อยนะคะ ก็จะได้วิตามินกลุ่ม B เนี่ยมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิตามินซีค่ะ วิตามินซีนี่ก็เพื่อนๆก็รู้จักกันดีนะ นอกจากที่เราท่องกันว่าแก้ปากนกกระจอกแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยบำรุงผิวเราให้กระจ่างใส เพราะอะไร เพราะว่าเขาจะรวมกับตัวคอลลาเจนค่ะ ทำงานด้วยกันนะ ช่วยให้แบบสร้างเนื้อเยื่ออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องเอ็นกระดูกอ่อนด้วยนะคะ คนที่เป็นหวัดเนาะ ถ้าเรามีวิตามินซี ได้รับวิตามินซีที่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ วิตามินซี ถ้าเราจะกินให้มันเพียงพอเนี่ย เขาก็ยกตัวอย่างว่า ในฝรั่งนะคะ วันหนึ่งเนี่ย กินฝรั่ง 4-5 ลูกนะคะ ก็จะได้วิตามินซีถึง 1,000 มิลลิกรัม คือเท่ากับ วิตามินซีแบบเม็ดนะคะ หรือส้ม 20 ลูกโดยประมาณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรากินผลไม้ตระกูลนี้รวมๆกันนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วเราก็จะได้รับวิตามินซีด้วยนะคะ คราวนี้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันระหว่างวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ กับวิตามินที่ละลายในน้ำ วิตามินที่ละลายในน้ำเนี่ย เขา จะไปตามกระแสเลือดนะคะ แล้วก็ขับออกไปทางปัสสาวะถ้าเกินนะคะ ถ้าเราได้รับวิตามิน B หรือ C ที่เกินเนี่ย ร่างกายสามารถขับออกได้นะคะ ไม่เป็นพิษเป็นภัย แต่ถ้าเรากินแล้วมันเยอะเกินไป แล้วเราไปกินอาหารเสริมที่เป็นวิตามินซีอีกเนี่ย อันนี้ก็คือเปลืองเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าวิตามินที่ละลายในไขมันนี่แหละนะคะ ก็ จะมี ADEK อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้มีโอกาสขาดขนาดนั้น โอกาสเกินก็ คือมันไปสะสมตามไขมันตามร่างกายเรานะคะ แล้วก็ หนึ่งในนั้นก็จะมีไขมันแบบไปสะสมที่ตับด้วย ถ้าเรามีไขมันเยอะอะไรเงี้ย ข้อหนึ่งที่ควรระวังคือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตับมากกว่าตับอ่อนอะไรเงี้ย อาจจะต้องพิจารณาในการกินวิตามินกลุ่มที่ไม่ละลายใน กลุ่มที่ละลายในไขมันเนี่ย เอาไว้หน่อยว่าควรจะรับประทานได้มากแค่ไหน นี่ต้องปรึกษาแพทย์นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องแร่ธาตุค่ะ แร่ธาตุนะคะ ก็ทำหน้าที่รักษาสมดุลในร่างกายนะคะ โดยทำงานร่วมกับวิตามินเนาะ คือเราก็จะเห็นได้อย่างในแบบกระปุกอาหารเสริมเนี่ย มันก็จะเป็น ถ้าเป็นวิตามิน A เนี่ย เขาก็จะมีใส่ แคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสสมมตินะคะ สังกะสีอะไรเงี้ยนะเขาทำงานร่วมกันได้ดี หรือวิตามินดีก็จะมีกลุ่มแร่ธาตุอย่างเช่นทำงานร่วมกันนะคะ กับโคบอลต์ทองแดง เหล็ก แมงกานีส โพแทสเซียม โซเดียมนะคะ วิตามินซีเนี่ยทำงานร่วมกับแคลเซียม โคบอลต์ ทองแดง เหล็ก โซเดียมนะคะ วิตามินดีทำงานคู่กับแคลเซียมนะคะ หรือทองแดง แมกนีเซียม ซิลิเนียม โซเดียมนะคะ วิตามิน E ทำงานร่วมกับแคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซิลิเนียม อันนี้ดูแบบเยอะเนาะ แล้วเราค่อยไปขยายความต่อใน part ต่อไปแล้วกันเนาะ อันนี้ให้เราเข้าใจคร่าวๆว่าวิตามินแต่ละตัวสำคัญนะคะ แล้วก็พบได้ในไหนบ้างนะ แล้วก็ ถ้าเราทานอาหารที่มันหลากหลายนะคะ เราก็จะได้รับครบถ้วน เสริมนะคะ เรื่องน้ำค่ะ น้ำเนี่ย ด้วยความที่ร่างกายเรามีของเหลวเป็นส่วนประกอบประมาณ 60-70% นะคะ หรือ 2 ใน 3 ของน้ำหนักตัว ก็จะไปอยู่ในเซลล์นะคะ เลือด ลำไส้ เนื้อเยื่อ ตับ ไต ก็เกือบหมดเนาะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เป็นตัวทำละลายสารอาหารเรานะคะ แล้วก็ลำเลียงออกซิเจนเข้าไปในร่างกายนะคะ ช่วยควบคุมอุณหภูมิด้วย เวลาเราเป็นไข้ไม่สบายอะไรเงี้ย ก็ ให้กินน้ำเข้าไป มันก็จะช่วยขับระบายความร้อนออกมานะคะ ถ้าขาดไปเนี่ย ก็จะผิวเหี่ยวคอแห้งได้นะคะ โดยการทานน้ำที่สมควร ดื่มน้ำที่สมควรเนี่ย ก็คือประมาณ 2 ลิตร โดยที่เราจิบเอานะคะ ตลอดทั้งวัน เราจะไม่ดื่มไปพรวดเดียว เอิกเดียวเยอะๆนะคะ ต่อไปนะคะ ใยอาหาร ใยอาหารนี้คือขอเสริมนิดนึงนะคะ ใยอาหารเป็นกลุ่มที่ร่างกายเราไม่ดูดซึมไปเป็นพลังงานนะคะ ก็จะไปอยู่ที่ลำไส้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของลำไส้ใหญ่ด้วย แต่นอกจากนั้นเองเนี่ยเขาเป็น พรีไบโอติกนะคะ คือเขาจะอยู่ร่วมกันกับโปรไบโอติกเนาะ มันคู่กัน โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ที่ช่วยย่อยช่วยดูดซึมอะไรเงี้ย ซึ่งตัวโปรไบโอติกก็คือต้องการพรีไบโอติก เช่นไฟเบอร์ใยอาหารนี่แหละเข้าไปนะคะ ก็ง่ายๆเลยว่าอยู่ในผักผลไม้ทั่วไปนะคะ มันดูเยอะเนาะวันนี้ดูความรู้แบบแน่นมากนะ เอาเป็นว่าการบ้านนะคะ เพื่อนๆลองไป list อาหาร ลองไปดู list ที่เราทำมาครั้งที่แล้วนะคะ ว่าอาหารที่เรากินไปมีพลังงานแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ เอาอันนั้นแหละค่ะมาแยกดูว่า มีแป้งนะคะ มีเนื้อสัตว์ ไขมัน ผัก ผลไม้ มากน้อยเพียงใดนะคะ ตอนนี้ให้เราลองปรับให้เรากินให้หลากหลายดูก่อนดีกว่า ว่ามันจะส่งผลให้ร่างกายดีขึ้นอย่างไรนะคะ แล้วเราก็ลองแชร์ไอเดียกันมานะคะ แล้วค่อยกลับมาคุยกันต่อใน Podcast ถัดไปนะคะ Podcast ถัดไปเนี่ย จะพูดถึงเรื่องโปรตีนค่ะ โปรตีนเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายเนาะ คือ มันจะมีโปรตีนจากพืช โปรตีนจากสัตว์นะคะ โปรตีนที่จำเป็น กรดอะมิโนจำเป็น ไม่จำเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ Podcast หน้าค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพดีมีให้ฟังได้ที่ What a Healthy Day สวัสดีค่ะ